ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆกันได้เลย
เนินซึ่งก่อตัวขึ้นจากทราย เม็ดทรายกว่าหลายพันล้านเม็ดทับถมกันอย่างหนาแน่นจนแม้แต่ลมและคลื่นก็สร้างผลกระทบให้กับพวกมันได้แค่เพียงเล็กน้อย มันใสเหมือนหยดน้ำและเก่าแก่พอๆกับพื้นโลก และเกือบจะแข็งเท่าๆกับเพชร นี่คือผลิตผลที่เกิดจากสภาพอากาศซึ่งมีลักษณะที่พิเศษมากๆ มีโรงงานผลิตคอมพิวเตอร์ที่ไหนบ้างที่ไม่ต้องการใช้ซิลิคอนที่อยู่ในทราย เม็ดทรายเหล่านี้จะต้องถูกส่องด้วยกล้องซึ่งมีกำลังขยายหลายเท่าและศึกษาอย่างใกล้ชิด สิ่งที่ไม่ธรรมดาและไม่น่าสนใจเหล่านี้จะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมัน การเดินทางของมัน รวมถึงมนต์วิเศษของพวกมัน ดาวอังคาร ดาวเคราะห์ที่อ้างว้างและเต็มไปด้วยทะเลทราย ซึ่งแสดงให้เราเห็นสภาพของโลกเราในยุคแรก ภาพถ่ายที่มีรายละเอียดเผยให้เห็นโครงสร้างบนพื้นผิว ซึ่งครั้งหนึ่งเกิดรูปทรงขึ้นโดยกระแสน้ำ และในวันนี้เหลือเพียงกระแสลมเท่านั้น สิ่งซึ่งทำให้นักค้นคว้าเกี่ยวกับทะเลทรายนั้นสนใจ ไม่ใช่เพียงแค่ฝุ่นผงและทรายปริมาณมหาศาลบนดาวอังคาร แต่มันคือเนินทรายซึ่งดูเหมือนว่ามันเคลื่อนที่ได้ในรูปแบบที่คล้ายกับที่ถูกค้นพบบนโลกของเรา ทะเลทรายนั้นเกิดขึ้นเสมอบนพื้นผิวของโลก ในวันนี้บริเวณที่แห้งแล้งที่สุดบนดาวเคราะห์ของเรานั้นอยู่ในเขต Tropic of Cancer และ Capricorn และที่นั่นอากาศจะลอยตัวขึ้นในบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำแนวเส้นศูนย์สูตร และก่อให้เกิดฝนตกและหดตัวลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าอากาศที่ร้อนขึ้นนั้นกลับทำให้เมฆกระจายตัวออกจากกัน แทนที่จะก่อตัวเป็นเมฆฝน และมันครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดเท่ากับทวีปยุโรป ทะเลทรายซาฮาราคือทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุด บางครั้งสภาพอากาศที่แห้งแล้งที่สุดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นบนพื้นทวีปเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นในท้องทะเลที่ห่างไกลออกไป เหมือนเช่นที่ทะเลทรายทากลามากันในตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ซึ่งเทือกเขาหิมาลัยที่อยู่ห่างออกไปนั้นขวางกั้นเมฆฝนเอาไว้ ทว่าทะเลทรายนั้นเกิดขึ้นได้บนพื้นถัดจากมหาสมุทรตัวอย่างเช่นในตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกา จุดที่พบกันของกระแสน้ำเย็นเบงกูล่าจากแอนตาร์กติกกับกระแสน้ำอุ่นที่อยู่ในบริเวณนั้นก่อให้เกิดไอน้ำที่มีความหนาแน่นลอยตัวอยู่เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกและเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งในรูปของหมอก ตลอดชายฝั่งของนามิเบียคือทะเลทรายนามิบหนึ่งในทะเลทรายที่น่าหลงใหลที่สุดในโลก กว่าหลายล้านปีที่พื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลของทะเลทรายนามิบนั้นมีสภาพอากาศที่มีความชื้นสูงกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และผลลัพธ์ก็คือสภาพอากาศที่หนาแน่น หินที่แตกหักและทรายที่ถูกชะล้างลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกโดยแม่น้ำซึ่งขนาดของมันสามารถมองเห็นได้โดยภาพจากดาวเทียม เพียงไม่กี่ปีด้วยปริมาณน้ำฝนที่สูงทำให้ทางน้ำเหล่านั้นยังคงอยู่ใกล้กับชายฝั่ง แผ่นโคลนหนาในท้องแม่น้ำที่แห้งเหือด ที่ซึ่งเคยเป็นทางน้ำนั้นในที่สุดก็จะจางหายไปทรายนั้นจะกระจายเข้ามาในทุกทิศทางแนวของเนินทรายสูงลิบแห่งโซซุสเลตนั้นสูงถึง300เมตร กระแสลมพัดมาจากทางใต้ตะวันออกและตะวันตกได้ก่อให้เกิดการรวมตัวของทรายอย่างน่าตื่นตาการก่อรูปร่างเช่นนี้ทำให้นักค้นคว้าเกี่ยวกับทะเลทรายนั้นสนใจเช่นศาสตราจารย์ทางธรณีวิทยาชาวฝรั่งเศสคือปีแอร์โรรอง
เนินทรายนั้นก่อตัวขึ้นอย่างงดงาม จากการกระทำของลม ข้อเท็จจริงซึ่งทำให้นักค้นคว้านั้นประหลาดใจเป็นอันดับแรกเมื่อพวกเขาได้เห็นเนินทรายมากมาย ซึ่งทั้งหมดนั้นดูเหมือนมากเลยทีเดียว และพวกเขาคิดว่าในแต่ละกรณีนั้นเนินทรายเกิดขึ้นโดยกรรมวิธีที่ซับซ้อนเหมือนกับก้อนหิน แต่เนินทรายนั้นกลับก่อตัวขึ้นอย่างง่ายๆด้วยลม
ในครั้งก่อนวิศวกรชาวอังกฤษและนายพลจัตวาแห่งกองทัพราฟ บาร์กโนต้องการที่จะศึกษาและหาคำตอบให้กับสิ่งที่เขาไม่รู้และไม่สามารถอธิบายได้ จากยุค 1930 บาร์กโนนั้นผจญภัยมุ่งหน้าลึกเข้าไปในภูมิภาคที่ห่างไกลที่สุดของซาฮาราตะวันออก ไม่นานเขาก็พบกับสิ่งที่เขาหลงใหลคือความสัมพันธ์ระหว่างทรายและลมซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงทะเลทรายได้หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าเนินทรายนั้นคงรูปได้อย่างไรเมื่อมันก่อตัวสูงขึ้นสูงขึ้น ทำไมพวกมันถึงยึดจับเม็ดทรายใหม่ๆที่ทับถมเข้ามาแทนที่จะปล่อยให้เม็ดทรายนั้นลอยขึ้นสู่อากาศอย่างอิสระเหมือนกับผงฝุ่น ในปี 1939 ราฟ บาร์กโนได้ตีพิมพ์การค้นพบของเขาเกี่ยวกับสภาพของเนินทรายในการก่อตัวและการย้ายที่ ในตอนนั้นเขาไม่รู้ว่านี่จะกลายเป็นบรรทัดฐานการค้นคว้าเกี่ยวกับทะเลทรายจวบจนปัจจุบัน ในตอนใต้ของนามิเบีย นักธรณีวิทยาชาวเยอรมัน2คนกำลังศึกษากระบวนการการเปลี่ยนแปลง ระลอกคลื่นบนพื้นซึ่งเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน การเรียงตัวของพวกมันและลวดลายต่างๆที่พวกมันเผยให้เห็น สะท้อนให้เห็นพลังงานที่ไม่คงที่ของลม ในขณะที่มันล่องลอยไปตามกระแสลม พื้นทรายนั้นดูเหมือนคลื่นบนทะเลที่ไม่สงบ การค้นหาของพวกเขานั้นหมายความว่าอิงกฤษสแตนเกลและซิลเบอร์ทรามต้องนอนลงหรือคุกเข่าลงบนพื้นทรายครั้งแล้วครั้งเล่า ลวดลายรูปคลื่นนั้นคือร่องรอยของลมที่พัดผ่านเมื่อไม่นานมานี้ พวกมันจะยังคงอยู่จนกว่าพายุลูกต่อไปจะเปลี่ยนแปลงหรือลบมันไป เมฆฝนเหนืออุทยานนามิบนูคลอฟ บริเวณร่องความกดอากาศต่ำนี้ทำให้แน่ใจว่าแม้แต่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกานั้นก็จะมีฝนตกอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงเวลาอื่นๆ เนินทรายทั้งหมดแห่งโซซุสเลสและผู้มาเยือนจะได้พบกับไอหมอกหรือน้ำค้างในเวลากลางคืน แต่ก็มีข้อยกเว้น ในปีนี้ละมั่งและกวางนั้นจะมีหญ้าที่ชุ่มน้ำให้กินมากกว่าปกติ แต่ฝนนั้นจะมาช้าเกินไปสำหรับต้นไม้สีน้ำตาลที่มีหนามแหลมนี้ ในสภาพความกดอากาศต่ำที่แห้งแล้งนี้ กว่าหลายปีแล้วที่พวกมันถูกตัดขาดจากแอ่งน้ำโดยวงล้อมของเนินทราย พื้นที่ลาดเอียงของเนินทรายที่ 45 องศานั้นเกือบจะมีชื่อเสียงพอๆกับภาพที่เห็นจนชินตาของหอไอเฟล ฝนทำให้สีสันของทะเลทรายนามิบนั้นโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ทรายที่ถูกพัดขึ้นมาจากหุบเขาแม่น้ำจะมีประกายสีเทาอ่อน ทรายที่เก่าแก่กว่าและผุกร่อนจะมีสีแดง ในขณะที่แร่ธาตุหนักนั้นก่อให้เกิดสีดำอย่างเห็นได้ชัด สีสันต่างๆนั้นยังส่องประกายจากภายในเนินทรายในแต่ละชั้นของพวกมันควบคู่ไปกับที่พื้นผิวอีกด้วย อิงกริด สแตนเกลนั้นเสร็จสิ้นงานของเธอก่อนที่ทรายจะเริ่มทลายลงตามปกติ
Und wenn man jetzt hier so abgräbt, sieht man, dass die obersten 2 Zentimeter schon wieder abgetrocknet sind. Es gibt hier immer so eine Unterschicht
ห่างออกไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นกำลังศึกษาเนินทรายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่มันเป็นพวกที่ไม่เคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามถนนแบบนี้จะไม่ถูกสร้างขึ้น มันคล้ายรถไฟเหาะตีลังกาที่พุ่งตรงไปหาความตาย ทะเลทรายคาราฮารีนั้นมีเนินทรายที่ทอดตัวจากบอตสวานาไปจนถึงนามิเบียตะวันออก พื้นที่ที่เต็มไปด้วยทรายซึ่งในวันนี้เป็นทุ่งหญ้าสวาน่ามากกว่าทะเลทราย ไม่มีเนินทรายใหม่ๆก่อตัวขึ้นที่นี่ตั้งแต่ตอนสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด แค่ 30 หรือ 40 เซนติเมตรภายใต้สันทรายคือที่ตั้งเนินทรายเก่าแก่ พื้นที่ซึ่งคุณสามารถยืนได้วาดรูปด้วยกิ่งไม้และหงุดหงิดกับบรรดาหนอนเหล่านี้ ทรายของคาลาฮารีนั้นสัมผัสกับความชื้นและผุกร่อนมาเป็นเวลายาวนาน และการที่มันมีสนิมเหล็กเจือปนทำให้เม็ดทรายนั้นกลายเป็นสีแดง คุณสามารถทำได้แค่จินตนาการว่าภายใต้ชั้นทรายนั้นมีผลึกคริสตัลที่สวยงามอยู่
ทรายในทะเลทรายนั้นคือวัตถุที่ไม่ธรรมดาด้วยลักษณะต่างๆที่ปราศจากข้อผิดพลาดเริ่มแรกมันคือค่าเฉลี่ยของแต่ละเม็ดทรายที่มีขนาด 0.1 มิลลิเมตรในการเดินทางที่ยาวนานของมันได้ทำให้มันเปลี่ยนรูปร่างเป็นทรงกลมนะครับ ในตอนแรกเม็ดทรายนั้นจะมีเหลี่ยมมุมแต่ขอบเหล่านั้นได้โค้งมนลงอย่างช้าๆเมื่อคุณพบทรายลักษณะนั้นคุณจะรู้ว่ามันถูกกัดกร่อนโดยกระแสลมยิ่งกว่านั้นผิวหน้าของมันก็มีร่องรอยเพราะว่าเมื่อเม็ดทรายนั้นกระแทกเข้ากับเม็ดอื่นๆพวกมันจะเกิดร่องรอยขึ้นมานั่นเอง มันมีเพียงวัตถุสองชนิดซึ่งสามารถทนทานต่อการกระแทกอย่างรุนแรงได้นั่นคือหินควอตซ์และเพชรเพชรนั้นหายากแต่กว่า 98% ของทรายในทะเลทรายนั้นประกอบด้วยควอตซ์อย่างแท้จริง
ทรายนั้นเป็นวัสดุที่น่าประหลาดใจได้อีกแง่มุมหนึ่ง เมื่อมันถูกกระตุ้นด้วยคลื่นเสียงที่ความถี่สูง 60 เฮิรตซ์ พวกมันจะหดตัวลงและเคลื่อนที่ได้ ด้วยมนต์วิเศษ เม็ดทรายนั้นจะเรียงตัวกันตามขนาด เม็ดที่หยาบกว่าจะถูกดันขึ้นมาข้างบนด้วยเม็ดที่ละเอียดกว่า 60 ปีก่อน ราฟ บาร์กโน ได้ค้นพบว่าทรายส่วนใหญ่นั้นจะตกลงใกล้กับพื้นดิน การเคลื่อนที่ของมันนั้นถูกกำหนดโดยขนาดและแรงลม เม็ดที่ใหญ่นั้นกลิ้งไป ส่วนเม็ดที่เล็กกว่านั้นจะทะยานผ่านอากาศไปเป็นแนวโค้ง ระลอกคลื่นนั้นหนาแน่นขึ้นด้วยการฉุดลากและแรงกดดันของลม เมื่อชิ้นส่วนเล็กๆนี้ตกลง แรงกระทบของมันจะส่งให้ชิ้นเล็กอื่นๆลอยขึ้นสู่อากาศ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้ภูมิประเทศทั้งหมดนั้นเริ่มต้นที่จะเคลื่อนที่ พี่น้องตระกูลโนลีจากนามิเบียนั้นอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ทั้งสองคุ้นเคยกับภูมิภาคนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ที่ดึงดูดนักสำรวจเพชรจำนวนมาก แต่พื้นที่นี้ต้องขับรถผ่านด้วยความระมัดระวังอย่างมาก ซึ่งจีโนโนลีนั้นรู้ซึ้งเป็นอย่างดี
คุณจะคุ้นเคยกับเนินทราย คุณรู้ว่าเมื่อลมนั้นเปลี่ยนทิศทรายที่อยู่ตรงกลางระหว่างเนินทรายนั้นจะอ่อนนุ่ม และพื้นทรายก็นิ่มในที่ซึ่งลูกคลื่นขนาดใหญ่นั้นก่อตัวขึ้น ยิ่งเม็ดทรายนั้นหยาบมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอ่อนนุ่มมากเท่านั้น แต่บางครั้งคุณก็คิดผิดนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงพูดเสมอว่ามันดีกว่าถ้าหยุดและลงเดินไปกับมัน
ก้อนหินเหล่านี้แสดงให้เห็นพลังอันมหาศาลของลม นักธรณีวิทยาอย่างเช่นอิงกริด สแตนเกลเรียกมันว่าการกัดกร่อนโดยลม
คุณจะเห็นได้จากพื้นผิวของแก้วที่แตกออกซึ่งเป็นตัวอย่างของการกัดกร่อนโดยลม ที่ยังคงเกิดขึ้นจวบจนทุกวันนี้ ขอบของรอยแตกนั้นเคยแหลมคม แต่พวกมันถูกทำให้โค้งมน พื้นผิวนั้นราบเรียบ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับกระจกหน้าของรถยนต์ท่ามกลางพายุทราย ภายใน1 นาทีมันจะกลายเป็นฝ้าค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งก็คือซอกลมเหล่านี้ซึ่งรู้จักกันดีว่าลมได้ตัดก้อนหินบางๆจนขาดออกเป็นช่องเล็กๆเป็นเวลากว่าหลายพันปี เมืองที่ไร้ผู้คนแห่งโบโมนา นี่คืออนุสาวรีย์แห่งอุตสาหกรรมจากยุคของการตื่นเพชร การสำรวจหาอัญมณีที่มีค่าที่สุดในโลกเกิดขึ้นที่นี่มาจนกระทั่งเมื่อ 70 ปีก่อน เพชรดิบและเม็ดทรายนั้นเกิดขึ้นที่นี่ แม้ว่ามันจะมีปริมาณแตกต่างกัน แต่ในวันนี้ทรายนั้นได้กลบฝังพื้นที่ว่างอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งหนึ่งมนุษย์ได้ขุดมันขึ้นมาด้วยความพยายามอย่างแรงกล้า อาคารถูกสร้างขึ้นในทุกๆพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงของเนินทราย ในเวลาเพียง1 ปีทรายก็จะกลืนอาคารเหล่านี้จนหายไป ทิศทางที่เนินทรายนั้นเคลื่อนที่ตรวจวัดด้วยสิ่งที่เรียกว่าหางทรายในจุดอับลมของบริเวณที่เกิดการเคลื่อนที่ ก่อนสงครามโลกครั้งที่1พื้นที่นี้ผลิตเพชรได้1 ใน 5 ของโลก ในวันนี้อัญมณีนี้หาได้จากทรายในมหาสมุทรซึ่งไม่ไกลจากชายฝั่งนัก เช่นเดียวกับบริเวณที่ตั้งรกรากของคนงานในยุคเก่าทรายและลมนั้นยังอยู่เหนือการควบคุม ด้วยการทำงานกับคอมพิวเตอร์ในปารีส นักธรณีวิทยาเกิร์ต ซาวเออร์มานสร้างภาพจำลองชิ้นส่วนเล็กๆของทรายว่ามันเปลี่ยนรูปทรงให้โค้งมนได้อย่างไร เนินทรายที่มีรูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยวเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อว่าบาคาน ปีกสองข้างของบาคานนั้นจะอยู่เลยบริเวณตรงกลางที่สูงกว่าออกไป
Très très détendu, le vent après le grand dune peut être détecté
เมื่อบาคานจำนวนหนึ่งมาบรรจบกัน
sachant.
ทรายจำนวนมากจะปรับเปลี่ยนรูปร่างของมันให้กลายเป็นรูปทรงที่เคลื่อนไหวได้น้อยลง ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือความชัน บริเวณใต้ลมนั้นจะลาดเอียงเป็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวที่ไร้ข้อผิดพลาด ภาพที่ถูกสร้างขึ้นนี้ได้แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเช่นไร กว่าหลายปีเนินทรายที่เคลื่อนตัวได้นี้ได้เคลื่อนที่ผ่านบริเวณที่ตั้งรกราก ในการจะทำเช่นนั้นมวลทั้งหมดของมันจะแพร่กระจายออกไป ยิ่งเนินทรายมีขนาดใหญ่เท่าไหร่มันก็เคลื่อนที่ได้ช้าลงเท่านั้น เนินทรายที่เคลื่อนที่เหล่านี้สร้างภาพของทะเลทรายที่เราเห็นกันอยู่ แต่ในความเป็นจริงมันมีอีกหลายสิ่งที่นอกเหนือจากนั้น พวกมันสามารถก่อตัวขึ้นได้ในพื้นที่ซึ่งมีทรายไม่มากนัก แต่มีกระแสลมแรงที่พัดมาจากทิศทางเดียวกันตลอดทั้งปี พวกเอ็ดดี้ซึ่งอยู่ในจุดใต้ลมของเนินทรายกำลังปัดกวาดพื้นดินที่มั่นคงให้ปราศจากทราย ทรายของที่นี่มาจากมหาสมุทร บางส่วนของมันนั้นถูกชะล้างออกจากผาหินบริเวณแนวชายฝั่ง แร่ธาตุมากมายรวมถึงเพชรนั้นถูกกวาดลงสู่ทะเลโดยแม่น้ำออเรนจ์ทางตอนใต้ที่ห่างไกลของนามิเบีย วัตถุเหล่านี้จะถูกพัดขึ้นมาสู่ทางเหนือโดยกระแสน้ำ เนินทรายบาคานของทะเลทรายนามิบนั้นก่อตัวขึ้นบนชายหาด เพิ่มขนาดขึ้นและแผ่ขยายออกไป เนินทรายนั้นเคลื่อนที่ออกจากถิ่นกำเนิดของมัน และกระจายตัวขึ้นเหนือเลียบแนวชายฝั่งทีละเล็กทีละน้อย และบางครั้งก็ครั้งละมากๆ นักวิจัยทะเลทรายอย่างปีแอร์รองศึกษาปรากฏการณ์นี้
เนินทรายนั้นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเมื่อคุณอยู่ในพายุทรายในทะเลทรายคุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไรและพวกมันเคลื่อนที่อย่างไร คุณจะเห็นว่าทรายนั้นเคลื่อนตัวผ่านทางลาด แล้วก็ไหลลงไปยังส่วนที่เป็นเหวในอีกด้านหนึ่งเลยนะครับซึ่งเหวอีกด้านหนึ่งของเนินทรายทิ้งตัวลงอย่างช้าๆเป็นสายมันเหมือนกับมีชีวิตเลยทีเดียวล่ะครับ
ในห้องทดลองพลังงานสสารและการเคลื่อนไหวในปารีส นักวิจัยหนุ่มสองคนกำลังจะสร้างการถล่มขึ้นบนทางลาด ลูกปัดแก้วเหล่านี้ใช้แทนเม็ดทราย พวกมันไหลลงมาเป็นคลื่นเหมือนกับแผ่นแป้งบางๆ แต่ละกองของทรายนั้นจะมั่นคงจนกว่าพวกมันจะทำมุมอยู่ที่ 33 องศา เมื่อยอดของมันตั้งชันมากขึ้น เม็ดทรายเริ่มจะไหลลง มุมลาดเอียงที่ 33 องศาก็จะก่อตัวขึ้นใหม่
Et à un moment, on avait des
มวลนั้นจะเป็นอย่างไรเมื่อมันประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมหาศาล การถล่มของทรายส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นจากส่วนบน แต่ตรงกันข้ามกับหิมะ พวกมันไม่ก่อให้เกิดอันตราย ทรายจะค่อยๆเลื่อนตัวลงบนพื้นผิว ไหลลงจากเนินเขาอย่างช้าๆ การเคลื่อนที่บนพื้นทรายนั้นต้องอาศัยทักษะอย่างแท้จริง แต่สิ่งมีชีวิตในทะเลทรายนั้นไม่เพียงต้องปรับตัวได้ดีกับสภาพภูมิประเทศ พวกมันยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสี และความจำเป็นในสภาพแวดล้อมอีกด้วย อูฐนั้นเห็นได้ชัดว่าเป็นตัวแทนของเทคนิคในการดำรงชีวิต มันสามารถปิดรูจมูกของมันได้ในพายุทราย มันมีขนที่หนาและท่อน้ำตาซึ่งมีประสิทธิภาพมากในการรับมือกับทรายและฝุ่น และมันมีความสามารถในการลดการบริโภคน้ำจนถึงจุดที่ต่ำที่สุดได้ ความทรหดและความฉลาดนั้นสามารถทำให้มนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในทะเลทรายแห่งแอฟริกา เช่นพรานล่าสัตว์หรือคนเลี้ยงแกะ พวกเขาได้เลียนแบบสัตว์ต่างๆมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ชีวิตของพวกเร่ร่อนนั้นถูกกำหนดโดยการเคลื่อนที่ของเมฆ โดยลม น้ำ ดวงอาทิตย์ และร่มไม้ เมื่อสัตว์หยุดพักมนุษย์ก็หยุดพักเช่นเดียวกัน แพะและแกะคือทรัพย์สมบัติอันมีค่ามากที่สุดของพวกเร่ร่อน ในยุคสมัยของพวกเร่ร่อน วัฒนธรรมและวิถีชีวิตเสรีของพวกเขายังคงอยู่ ในที่ซึ่งภาวะแห้งแล้งยังคงอยู่ แต่ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเห็นได้ชัดเจนจากกระโจมไม่กี่หลังที่หลงเหลืออยู่ซึ่งเลือนหายไป ภยันตรายใหม่ๆนั้นคุกคามเข้ามา
พวกเขาได้รู้จักกับทะเลทรายแบบใหม่ ซึ่งพวกมันถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ซึ่งได้ทำลายพื้นที่บังลมตามธรรมชาติ ในวันนี้เนินทรายนั้นก่อตัวขึ้น แม้กระทั่งในสถานที่ซึ่งเป็นขอบของทะเลทราย ในที่ซึ่งมีฝนตกสม่ำเสมอ ในอดีตนั้นผู้คนถูกคุกคามจากกระบวนการก่อตัวของทะเลทรายน้อยกว่ามากๆ พวกเขาแค่เก็บเต็นท์และเดินทางต่อไป ในวันนี้มีคลองชลประทานเมืองทางรถไฟถนนอยู่ทุกที่ และในตอนนี้ทรายกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรง
ทะเลทรายซาเบรีย บริเวณตั้งรกรากทางตะวันตกเฉียงใต้ของตูนิเซีย มันคือสถานที่ตามธรรมชาติ ซึ่งสมบูรณ์แบบสำหรับผู้คนที่จะได้อาศัยอยู่กับพื้นทราย แต่ในบางเวลาธรรมชาติก็ได้เล่นเกมอันโหดร้ายกับพวกเขา ทรายที่รวมตัวกันอย่างหลวมๆก่อให้เกิดผลลัพธ์ของการเคลื่อนที่บ่อยครั้งมากขึ้น ผู้อยู่อาศัยนั้นไม่มีช่วงเวลาแห่งความสงบสุข คุณจะต้องต่อสู้กับมัน แต่ถึงแม้เพื่อนบ้านของคุณจะช่วยคุณ ทะเลทรายก็จะกลืนกินบ้านของคุณอยู่ดี คุณไม่มีทางที่จะมีพลั่วมากพอที่จะทำให้กำแพงบ้านของคุณปราศจากทรายได้ และเพราะว่าคุณจะแพ้มัน คุณจึงถอดกระจกและประตูบ้านออกและปล่อยให้ทรายเข้าไป ซึ่งอย่างน้อยนั่นจะทำให้บ้านของคุณไม่พังทลายลงมา และเมื่อถึงเวลาเนินทรายก็จะสลายตัวไปจากหมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง ทรายนั้นจะติดอยู่กับใบปาล์มเช่นนี้ เนินทรายจะก่อตัวขึ้น และขยายตัวขึ้นจนกระทั่งมันไม่สามารถจะขยับเขยื้อนได้อีกต่อไปเพราะขนาดของมัน ในหลายๆแห่งเนินทรายแสดงให้เห็นแนวโน้มของการเคลื่อนที่ได้อย่างชัดเจน ประเด็นทางชีววิทยาชิ้นใหม่กำลังได้รับการทดสอบ หอคอยแห่งอัลฟาวาคือส่วนหนึ่งของโครงการชลประทานซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อหยุดยั้งการขยายตัวของทะเลทราย น้ำจากผิวดินซึ่งร้อนถูกราดลงมาบนพื้น แต่ด้วยระดับความสูงของการเทน้ำลงมาทำให้มันเย็นตัวลง ไกลออกไปในทะเลทรายมันคือความหวัง บริเวณที่เป็นแนวสีเขียวนั้นจะขจัดความร้อนและสภาพแห้งแล้งออกไป ซึ่งจะหยุดยั้งทรายและช่วยรักษาแหล่งน้ำในทะเลทรายเอาไว้ได้50 ปีก่อน ราฟ บาร์โนได้ถามตัวเขาว่าทำไมทะเลทรายถึงกำลังขยายตัว และอะไรคือความลับในพื้นทราย ต้องออกไปเจอกับมันและศึกษามัน นั่นคือข้อเท็จจริงที่ได้จากการสังเกต และนั่นก็คือสิ่งที่เขายังคงเชื่อมั่นจวบจนอายุ 90 ปี ทรายนั้นถูกอบด้วยความชื้น ไม่ว่ามันจะมาจากแม่น้ำหรือมหาสมุทรหรือถูกลมพัดมา เม็ดทรายนั้นอาจจะสามารถแสดงให้เห็นถึงสถานที่ต่างๆที่มันเดินทางมา ฝังตัวลงและปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งถูกพัดพาไปเป็นวัฏจักรไม่รู้จบ ความทารุณของสภาพอากาศและเวทมนต์ของการเดินทางผ่านทะเลทราย บางคนนั้นรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น โดยวัตถุที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ซึ่งสามารถบอกเราเกี่ยวกับอดีตอันน่าตื่นเต้นของดาวเคราะห์ของเราได้ อดีตซึ่งก่อตัวขึ้นโดยการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว ภูมิประเทศที่เป็นทรายในอดีตของโลกเมื่อนานมาแล้ว คือกระบวนการแห่งการเสื่อมสลายอันไม่มีที่สิ้นสุด และการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอนี้ คือข้อพิสูจน์ของทุกๆกระบวนการ คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทะเลทรายอย่างแท้จริง นักเขียนชาวบราซิลคือเปาโลโคเอโลได้เขียนเอาไว้ว่า มันไม่เพียงพอที่จะศึกษาแค่เม็ดทรายเพียงเม็ดเดียว ภายในนั้นคุณจะค้นพบกับความมหัศจรรย์ทั้งหมดแห่งการสร้างสรรค์
ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เพียงกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอดูคลิปใหม่ๆกันได้เลย